ครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีแฟนเพจทุกคนทุกท่านนะครับ ทั้งสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่าที่เข้ามาดูด้วยนะ พบกันอีกครั้งกับช่องของคุณโชครถสวยนะครับ วันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก่อนที่จะไปดูรถกันนะครับ ช่วยฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจคุณโชคด้วยนะ สำหรับวันนี้เราจะพามาดูรถเข้าใหม่ของเราอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะครับ รถที่เราเห็นคือ ISUZU Hilander ตัว สามจุดศูนย์ แซด ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาที่เราเปิดขายคือ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ระยะทางที่เขาใช้ไปทั้งหมดทั้งสิ้นคือ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลนะครับ รถคันนี้เป็นสีขาวเกียร์อัตโนมัตินะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติ ลูกค้าคนไหนที่มองหารถกระบะสี่ประตูแบรนด์ Isuzu อยู่และเป็นกระบะสี่ประตูยกสูงด้วย เกียร์อัตโนมัติด้วย แนะนำมันคันนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของความสมบูรณ์ของตัวรถกันนิดนึงนะครับ ว่าสภาพที่ได้มาเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันครับ มาเริ่มดูกันตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านหน้าของเขาเป็นสัญลักษณ์อันโดดเด่นของเขาคือ Isuzu โลโก้สีโครเมียมนะครับ กระจังหน้าของเขาเป็นกระจังหน้าแบบเขี้ยวนะครับสองชั้นนะครับ ชั้นบนและชั้นล่างมีขนาดใหญ่ค่อนข้างพอสมควรนะครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้าของเขานะครับ เป็นวัสดุโครเมียมนะครับ ผิวของโครเมียม ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ ไม่มีรอยลอกให้เห็นแต่อย่างใดนะครับ สภาพยังสมบูรณ์แท้จากโรงงานทั้งหมด รวมถึงด้านล่างด้วยนะครับ คราบสกปรกที่เราเห็นอยู่ได้มาจากเจ้าของเดิมนะครับ ยังไม่มีการปรับสภาพนะ แต่หลังจากนี้เราจะปรับสภาพให้นะครับ นี่คือสภาพเดิมๆจากเจ้าของเดิมทั้งหมดนะ สภาพยังถือว่าสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกหักแต่อย่างใดในส่วนของกระจังหน้านะครับ ฝาหน้าเป็นฝาเดิมทั้งหมดนะครับ เป็นสีเดิมทั้งหมด ไม่มีการถอดแก้ไขสลับเปลี่ยนสับเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับ มาดูในส่วนของไฟหน้าเขานิดนึงนะครับ ในส่วนของด้านบนของไฟหน้านะครับ ในส่วนของ Isuzu ได้คาดในส่วนของคิ้วโครเมียมมาให้นะครับ ยาวไปถึงตัวส่วนของคิ้ว ขอบไฟหน้าเลยนะครับ ไฟหน้าที่เห็นได้ชัดเจนคือเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์เลนส์แล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวหลอดไฟเลี้ยวนะครับ ยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนส์แล้ว ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ ในส่วนของไฟ ตัวไฟ daylight ของเขานะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็มีมาให้แล้วเช่นกันนะครับ สภาพของตัวโคมใสๆนะครับ มองเห็นตัวหลอดได้อย่างชัดเจน สมบูรณ์ทีเดียวในส่วนของตัวหลอดนะครับ ถัดลงมานิดนึงในส่วนของตัว ไฟตัดหมอกของเขา คาดครอบด้วยคิ้วโครเมียมมาให้นะครับ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมานะครับ สภาพของตัวหลอดไฟตัดหมอก ก็ยัง ใสๆอยู่นะฮะ มองเห็นตัวหลอดได้อย่างชัดเจนนะครับ สภาพพร้อมใช้งานทั้งหมดนะครับ มาดูส่วนของตัวกันชนหน้าของเขานิดนึงนะครับ รอยต่อ ตะเข็บด้านหน้านะครับ บริเวณของตัวกันชนและแนว แก้มด้านข้าง ยังเรียบเนียนดีอยู่นะครับ ยังไม่มีรอยตรงไหนที่แง้มออกมาให้เห็นแต่อย่างใดนะครับ สภาพของตัวกันชนหน้านะครับ ตั้งแต่แก้มลงมานะครับ จนถึงชายล่างของเขานะครับ มองตามยาวไปเลยนะครับ ไม่มีรอยตำหนินะครับ ไม่มีรอยเฉี่ยวชนให้เห็นนะครับ ไม่มีรอยตรงไหนเสียหายแต่อย่างใดนะครับ มองตามไปนึงนะครับ ถือว่าในส่วนของตัวกันชนของเขาก็ยังถือว่าสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ไม่มีรอยเสียหายแต่อย่างใดในส่วนของตัวกันชนหน้านะครับ จนถึงบริเวณแก้มของเขายังยังเรียบสนิทดีอยู่นะครับชัดเจนนะครับมาดูด้านล่างด้านล่างด้านนั้นนิดนึงนะครับ ในส่วนของชายล่างด้านหน้านะครับก็ยังถือว่าสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยเฉี่ยวชนไม่มีรอยเกยฟุตบาทให้เห็นแต่อย่างใด ช่วงล่างด้านหน้าของเขาก็ยังถือว่าสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ถือว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานเลย ไปดูส่วนอื่นกันต่อนะครับ มาดูกันส่วนต่อในส่วนของตัวบอดี้ด้านข้างของเขานะครับเริ่มจากแก้มหน้าของเขาเลยนะครับเพื่อมองหา รอยตำหนิรอยเบียดของเขานะครับจะสังเกตได้ว่าไม่เห็นรอยเบียด รอยตำหนิรอยเฉี่ยวชนเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มไม่เห็นนะครับนี่คือสภาพเดิมจากเจ้าของเดิมรถเพิ่งเข้ามาวันนี้นี่เองนะครับ ลูกค้าคนไหนที่มองหา ISUZU Hilander อยู่เป็นเกียร์ออโต้ด้วยแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับไมล์แค่แสนโลเองนะครับ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างมีมาให้แล้วเป็นกระจกปรับและพับด้วยไฟฟ้าแล้วนะครับในส่วนของกระจกของเขานะ มือเปิดประตูโครเมียมนะครับทั้งสี่บานนะครับกระจกแท้ของ Isuzu นะครับ หลังคาเดิมจาก Isuzu นะครับไม่มีรอย หมองเหลืองหรือรอยลอกแต่อย่างใดในส่วนของตัวผิวหลังคาของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตามยาวไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อมองหาตำหนิรอบคันของเขานะครับ สภาพตัว ประตูหลังนะครับไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยขูดขีด กระบะหลังของเขาไม่มีรอยลักยิ้มไม่เห็นนะครับ ถือว่าสวยสมบูรณ์ทีเดียวในส่วนของบอดี้ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ สภาพโดยรวมของบอดี้ฝั่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสภาพเดิมบอดี้เดิมทั้งหมดนะครับ สวยๆนะครับฝั่งนี้นะ ไปดูในส่วนของไฟท้ายกันนิดนึงนะครับไฟท้ายของเขา ในส่วนของไฟท้าย Isuzu นะครับจะเป็นแบบ เฉพาะไฟเบรกนะครับเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับในส่วนของบริเวณนี้นะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของไฟถอยและไฟเลี้ยว ยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะครับเป็นไฟถอยไฟท้ายเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับไม่มีการสับเปลี่ยน ไม่มีรอยแตกหักแตกร้าวแต่อย่างใดในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับ กระบะหลัง เป็นกระบะเดิมนะครับจาก Isuzu โรงงาน Isuzu เลยนะครับสติ๊กเกอร์เดิม โลโก้เดิมสัญลักษณ์เดิมอยู่ครบนะครับฝาท้ายเป็นโครเมียมนะครับมีกล้องถอยให้เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับที่แสดงผลที่หน้าจอ กันชนหลังเดิมนะครับเป็นมีเซ็นเซอร์หลังให้สองจุดนะครับ กันชนหลังเป็น คาดด้วยขอบโครเมียมด้านหลังนะฮะด้านข้างมาให้ เพิ่มความหรูหราขึ้นมานิดนึงนะครับมาดูส่วนของตัวด้านล่างกันนิดนึงนะครับ ด้านล่างของเขาสภาพหนึ่งแสนโลก็ถือว่าสภาพยังสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยเสียหายไม่มีคราบโคลนอะไรมากมายนักนะครับถือว่าใช้ได้ทีเดียวในส่วนของตัว สภาพรถที่ได้มานะครับกับหนึ่งแสนโลไปดูฝั่งนี้กันต่อนะครับ ในส่วนของบอดี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับไฟท้ายเดิมนะครับจากโรงงานไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยรั่วซึมนะครับ ตัวขอบกระบะหลังนะครับเราเดินตามยาวไปเลยนะ ถือว่าไม่มีรอยเฉี่ยวชนนะครับบอดี้เดิม โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้คนไหนที่มองหารถสภาพเดิมๆจากโรงงาน สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ไม่ต้องเอาไปแล้วแก้ไข มั่นใจได้ในส่วนของเต็นท์รถของเรานะครับ การันตีด้วย Toyota Sure นะครับ ในส่วนของเต็นท์รถของเรามั่นใจได้นะครับ ในส่วนของตัวรถนะ ในส่วนของตัวชายล่างประตูนะครับ ก็จะมีในส่วนของบันไดข้างมาให้แล้วนะครับ ตกแต่งด้วยแถบสีเงินสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานไม่มีส่วนใดที่เสียหายแต่อย่างใดนะครับ ไปดูในส่วนของอื่นต่อกันนะครับ มาดูด้านในกันนิดนึงนะครับ ด้านในของเขาตกแต่งด้วยวัสดุสีน้ำตาลตัดดำนะครับทำให้รถดูเอ่อจะบอกว่าคมเข้มขึ้นก็ว่าได้นะครับ ในส่วนของแผงข้างประตูของเขานะครับ บริเวณนี้นะครับ จะทำเป็นสีดำเงานะครับ เพิ่มความหรูหราขึ้นมานิดนึงนะครับ พร้อมกับที่มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ บริเวณนี้เป็นหนังสีน้ำตาลนะครับ ด้านด้านสีขาวนะครับทำให้ตัวรถดูหรูหราขึ้นมา ฝาครอบในส่วนของสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นสีดำเงานะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานแล้วนะครับ ออโต้ฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะ สภาพของแผงข้างประตูนะครับ ก็ยังสวยเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่มีรอยแตกหัก ไม่มีรอยเสียหายแต่อย่างใดในส่วนของตัวแผงข้างประตูของเขา ถัดมาบริเวณในส่วนของคอนโซลหน้าของเขานะครับ ก็จะมีในส่วนของสวิตช์ควบคุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการลื่นไถลระบบลงทางลาดชันนะครับ พับและปรับกระจกมีมาให้นะครับ auto stop มีมาให้นะครับ ปรับไฟหน้าสูงต่ำได้ถึง ห้า ระดับมีมาให้แล้วนะครับ ถัดมานิดนึงในส่วนของเบาะของเขานะครับ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเจาะรูตรงกลางนะครับ สภาพของตัวเบาะไม่มีรอยพับย่นไม่มีรอยฉีกขาด สภาพถือว่าสมบูรณ์ทุกอย่าง เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับขึ้นลง ปรับเอนหลัง ปรับเลื่อนสไลด์ไปมาได้นะครับ ในส่วนของเบาะนั่งผู้ขับขี่นะ เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัยของเขา พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ ควบคุมความความเร็วได้นะครับ เป็นมี cruise control มาให้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยเป็นยูริเทนขึ้นรูปขึ้นมานะครับ ไม่ใช่หนังนะ สภาพก็ยังไม่มีรอยถลอกอะไรให้เห็นนะครับ สภาพยังสวยสมบูรณ์ทีเดียวในส่วนของตัวพวงมาลัยของเขา มาดูกันต่อในส่วนของแผงประตูด้านหลังกันนะครับ เบาะนั่งแถวสองกันนะครับ แผงประตูก็เหมือนกันนะครับ ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงานะครับ มือเปิดประตูโครเมียมมีมาให้แล้วนะครับ แผงข้างประตูบุด้วยหนังสีน้ำตาลนะครับ เดินด้ายสีขาว แผงครอบเกียร์ฝาครอบในส่วนของสวิตช์ไฟฟ้าเป็นสีดำเงา สภาพของแผงประตู ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยแตกหักแต่ประการใดนะครับ มาดูสภาพของตัวเบาะด้านหลังกันนิดนึงนะครับ เบาะหนังสีน้ำตาลไหมนะครับ เดินด้ายสีขาว ตัวเบาะไม่มีรอยพับย่นไม่มีรอยฉีกขาด พนักพิง สวยสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ หัวหมอนชัดสมบูรณ์ไม่มีรอยฉีกขาดนะ พื้นที่วางขาของเขานะครับ เท่าที่มองด้วยสายตาประมาณหนึ่งศอกมือนะครับ ผู้นั่งโดยสารแถวสองหมดห่วงกังวลใจเรื่องของพื้นที่คับแคบไปได้เลยนะครับ ถือว่ากว้างขวางทีเดียวในส่วนของพื้นที่ด้านหลังนะ บริเวณคอนโซลกลางนะครับ ตรงกลางของเขานะครับ มีในส่วนของที่วางแก้วให้สองตำแหน่งนะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ แล้วก็จะมีที่ ชาร์จโทรศัพท์มือถือให้หนึ่งตำแหน่งนะครับ ในส่วนของตัว สภาพของแผงประตูฝั่งนั้นนะครับ ก็ถือว่ายังสวยสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยถลอกให้เห็นแต่อย่างใด กับระยะทาง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ถือว่ารถวิ่งไม่เยอะนะครับ กับรถสภาพ ปีประมาณนี้นะครับ ถือว่าใช้น้อยทีเดียวนะครับ ลูกค้าคนไหนที่มองหา ISUZU อยู่นะครับ ไม่อยากให้พลาดในส่วนของ ISUZU ตัวนี้ไปนะครับ ยังไงก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับ ไปดูส่วนกันต่อนะครับ มาดูกันต่อในส่วนของตัวล้อแม็กด้านหน้าของเขานะครับล้อแม็กด้านหน้าของเขาเป็นล้อแม็กอลลอย ขนาด สิบแปด นิ้ว เป็นล้อแม็กแท้ของ ISUZU นะครับ มาพร้อมกับยาง สองหกห้า หกสี่ สิบแปด นิ้ว ยางทั้งหมดทั้งเซตนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ทั้งหมดนะครับ มาส่วนดูส่วนในส่วนของตัว กันโครงหน้าของเขานิดนึงนะครับ ในส่วนของตัวกู่ล้อด้านหน้าของเขา เม็ดอาร์ตตำแหน่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตยึดต่างๆ ก็ยังเป็นตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่มีการถอดแก้ไขในส่วนของช่วงล่างด้านหน้าแต่อย่างใดนะครับ ถือว่าสภาพเดิมจากโรงงานทั้งหมด หัวโช้คของเขาไม่มีการทรุดตัวให้เห็นนะครับ ตัวโช้คของเขาไม่มีสภาพรั่วซึมแต่อย่างใดนะครับ ถือว่าสภาพเดิมทั้งหมดที่เราได้มานะ ปีกนกเดิมทุกอย่าง เดิมหมดนะครับ สภาพของตัว ด้านหน้าด้านในของเขานะครับ ในส่วนของกันชนตัวช่วงล่างด้านหน้าของเขา มาดูกันต่อในส่วนของสเปคล้อหลังกันนิดนึงนะครับ สเปคล้อหลังก็เหมือนกับด้านหน้านะครับ เป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว เป็นล้อแม็กอลลอยแท้ของ ISUZU นะ ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นิ้ว ยางทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งเซตนี้นะครับ เป็นยางปี สองพัน เป็นปียาง สองพันยี่สิบ นะครับ จะเห็นได้นะครับ อย่างชัดเจนนะ ทั้งเซตเลยนะครับ ทั้งหลอดเลยมาปี สองพันยี่สิบ ทั้งหมด สภาพของตัวดอกยางนะครับ สภาพที่เราได้มาก็ยังถือว่าไม่มีความเสียหายแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีรอยเฉี่ยวของฟุตบาท ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ สภาพยังพร้อมใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ สภาพตัวของร่องดอกยางของเขาก็ยังลึกอยู่นะครับ ไม่มีร่องรอยความเสียหายแต่อย่างใดในส่วนของตัวยางนะ ภายในของแชสซีนะครับ รถคันนี้เพิ่งได้มานะครับ ยังไม่มีการปรับสภาพนะ ยังไม่มีการล้างอัดฉีดแต่อย่างใด ได้มายังไงเราลงอย่างนั้นเลยนะครับ สภาพของตัวแชสซีด้านหลังก็ยังไม่มีการแก้ไขหรือถอนน็อตซ่อมแซมส่วนในส่วนของบอดี้เลยนะครับ ถือว่าสมบูรณ์ทีเดียวในส่วนของตัวรถนะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องเขานิดนึงนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะครับสำหรับรถคันนี้นะ เป็น ISUZU Hilander สามจุดศูนย์ แซด นะครับ สภาพของห้องเครื่องของเขาถ้ามองด้วยสายตาเปล่านะครับ กับระยะทาง หนึ่งแสน โล ก็ยังถือว่าสมบูรณ์นะครับ มาก มาร์คของสายไฟอยู่ครบเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ในส่วนของตำแหน่งต่างๆนะครับ จะเห็นได้ว่ามีมาร์คสีอยู่ครบ ถังพักน้ำมันต่างๆนะครับ สียังขาวใสอยู่ ไม่เหลืองขุ่นมัวนะครับ ในส่วนของตัว น็อตหัวโช้คนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตแก้มข้างหรือน็อตฝา กระโปรงหน้านะครับก็ยังเป็นน็อตเดิม สีเดิมอยู่นะครับไม่มีการถอดแก้ไขนะแนวตะเข็บในส่วนของฝากระโปรงหน้านะครับเราไล่กันในส่วนของฝากระโปรงหน้ากันก่อนนะ ก็ยังเป็นแนวเดิมนะครับเม็ดอาร์ตเดิมอยู่ครบนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลใจนะครับ ฝาเดิมทั้งหมดนะครับในส่วนของด้านหน้านะ สติ๊กเกอร์เดิม ISUZU อยู่ครบชัดเจนนะครับเป็นฝาเดิมทั้งหมด ไม่มีการแก้ไขแต่อย่างใดในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้านะครับน็อตฝั่งนี้กันบ้างนะครับนิดนึงนะครับ ก็ยังเป็นน็อตเดิมฝาเดิมอยู่นะครับในส่วนของฐานล่างก็เหมือนกันนะครับในส่วนของแก้มข้าง ก็ยังเป็นน็อตเดิมสีเดิม mark เดิมอยู่ครบนะครับชัดเจนนะครับไม่มีการถอดแก้ไขในส่วนของแก้มข้างของเขานะครับมาดูส่วนของไฟหน้ากันนิดนึงนะครับ น็อตต่างๆ เป็นน็อตเดิมตำแหน่งเดิมหมดนะครับไม่มีรอยถอดแก้ไขนะครับในส่วนของตัว คันหน้านะครับโลโก้สติ๊กเกอร์ ISUZU อยู่ครบยืนยันได้ชัดเจนนะครับในส่วนของตัวสติ๊กเกอร์ของเขานะครับ มีสลักติดให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนของตัวคันหน้าก็เหมือนกันนะครับ ก็ยังเป็นน็อตเดิมสีเดิมอยู่นะครับเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ mark เดิมอยู่ครบนะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัว คันหน้าฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ก็ยังเป็นน็อตเดิมอยู่นะครับไม่มีการเสียหายไม่มีการถอดแก้ไขนะครับ mark เดิมน็อตเดิมอยู่ เนี่ย mark ยังอยู่ชัดเจนนะครับในส่วนของแก้มข้างฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับยังเป็นน็อต เดิมนะครับหัวเดิมอยู่นะครับในส่วนของแก้มข้างฝั่งนี้กันนิดนึงนะครับ ก็ยังเป็นน็อตเดิมอยู่สภาพของห้องเครื่องนะครับ mark สีอยู่ครบ ห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันรั่วซึมให้เห็นแต่อย่างใดนะครับถือว่าสวยสมบูรณ์ทีเดียว ถังพักต่างๆสายไฟต่างๆไม่มีการเสียหายไม่มีร่องรอยของหนูกัด สายไฟให้เห็นแต่อย่างใดนะครับสภาพแบตเตอรี่ พร้อมใช้งานนะครับไม่มีคราบขี้เกลือขึ้นให้เห็นนะครับในส่วนของถังพักต่างๆ สภาพห้องเครื่อง โดยรวมแล้วสภาพของห้องเครื่องตัว สามจุดศูนย์ แซด คันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ทีเดียวนะครับ สภาพของห้องเครื่องสภาพของคานหน้าสภาพของฝากระโปรงถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ครับ สภาพโดยรวมของ ISUZU สามจุดศูนย์ แซด Highlander คันนี้นะครับรถเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับระยะทางที่วิ่งไปคือ หนึ่งแสนห้าพัน กิโล ราคาที่เราเปิดขายคือ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าคนไหนที่มองหา ISUZU Highlander อยู่เป็นรถเดิมจากเจ้าของเดิมเป็นรถบ้านเดิมๆแท้ๆนะครับใหม่แท้ๆสนใจสามารถโทรมาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับลูกค้าคนไหนที่อยากดาวศูนย์ออกรถศูนย์อยากวางดาวบ้างอยากรู้ว่าผ่อนงวดเท่าไหร่จ่ายยังไงบ้างมีอะไรบ้างที่เป็นค่าใช้จ่ายนะครับเอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้างก็สามารถโทรมาสอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นเอาไว้ให้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก่อนจากลากันไปนะครับช่วยกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคุณโชคด้วยนะสำหรับวันนี้คุณโชคสวัสดีครับ